เจ็ดโมงเช้านะครับ
เจอแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เจอแล้ว
ตอนนี้ก็เจอแล้วนะครับตอนนี้
เป็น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 เลื่อนนะครับ
ตอนนี้กำลัง ดูครับว่าเราจะเอาออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นน่าจะเกยาครับนี่ นี่นะครับหนูหนูให้หนูครับให้หนูครับ นี่นะครับออกมาแล้วนะครับจับได้แล้วครับอ่า
จับยังไม่จับเอาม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 า
แล้วนะครับนี่นะครับ มาแล้วครับจากทีมงานเกยาครับเกยา พยายามไปนะครับเกยาครับ
มีไปแล้วไปแล้ว ตัวเดียวไหมตัวเดียวกันไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อนนะต้องดูก่อน
ออกมาแล้วนะครับ เช้าตอนนี้ไม่แน่ใจว่ากี่โมงเลยครับตอนนี้ ที่ออกมาจากเกยานะครับ ครับต่อที่
อย่าเลยจับไหม
ครับบอกว่าไม่มี นี่นะครับ
สั้นไม่ได้เลย
ตัวนี้ไม่ตัวนี้ก็น่าจะตัวนี้นะครับถ้าตาม
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาดู
ผู้ปกครองของโรงเรียนของวอนี่มั่นใจได้นะครับว่าตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ได้เจอนะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ดีเป็นประเด็นไม่ใช่เป็นประเด็นกับต่างประเทศต่างประเทศก็บอกว่างูเข้ามาเรียนตรงนี้ยังไม่เปิดแต่ตอนนี้ก็ตรงนี้ก็เปิดได้กับปกติแล้วนะครับ
ตอนนี้เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ช่างไม้นะครับนี่ช่างไม้
ที่เขาแจ้งมากล้องโรงเรียนของโรงเรียนที่ชนเขาก็ได้มา
นี่นะครับอ่า แล้วนะครับ
ของห้า แต่ถ้ารือกับคนก็ป่านนี้คงจะไม่เจอแต่ตอนนี้มันเริ่มจะไม่เจอหมดเลย
ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผู้ปกครองรับไปแล้ว
นี่ล้อไม่นานดีเนี่ย
นี่เรียบร้อยเลยไปเลยครับ
ครับล้อล้อครับไม่นานดีเนี่ย
นะครับในไปวัดก็ไปวัดเลยดูนิ้ว
ไปวับไปวับเพิ่งเพิ่งล้อตอนนี้เพิ่งล้อครับ
ต้องรอนะครับอ่า
คุณดูเลยอย่างเลยอย่างอย่างนี้
ถ้าตัวใหญ่ไม่ต้องย้อนมาเลยนะพี่ท็อปตัวใหญ่อะ เอาเทกันเทกัน
แรงอาทิตย์อ๋อนี่อุดแรงอาทิตย์
ตอนนี้ก็มีลูกกันด้วยนะครับ
พี่หญิงพี่หญิงพี่หญิง
ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายแซงอาทิตย์แซงอาทิตย์
จ้าครับ อ๋อไอ้นี่อูแตงอาทิตย์อีกตัวนะครับ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่อุดแรงอาทิตย์
อันนี้อูแตงอาทิตย์อีกตัวนะครับอ่านี่อีกตัวนะครับนี่ครับ
แสงอาทิตย์ไม่ทำร้ายใครค่ะ
อาทรปิดใจยะนะครับไม่ใช่ว่าคนจับอาทรปิดนะครับโอ้นะครับอาทรปิดครับ
งูนะงูนะ
อ่าโอ้นะครับอ่าเดี๋ยวก็จะปิดแล้วอาทรปิดแต่ว่าก็
คนจับคนจับไม่มีพิษค่ะ
อ่าคนจับไม่มีพิษครับ
คนคนจับไม่มีพิษค่ะ
ดูครับได้ไม่ใช่กับก้าตัวครับ ถ้ามามาจากไหนก็มาจากอาสยามสยาม มาคนหน้าเพื่อความปลอดภัยก็ไปเจอกันครับครับโอ้โหครับ เดี๋ยวครับ ตอนนี้ก็บอกไป